อเวนเจอร์รวมพลังวิ่งเข้าไปแล้วครับใส่ทหารโรมันยังไง มาดูสปีริตของอเวนเจอร์โอ้โหโหดโคตรโอ้ยตัวสไปเดอร์แมนเมื่อกี้โดนจิ้มรอยครับโอ้โหโดนลุมครับผมเข้ามาช่วยครับเดอะฮักถือซามูไรเมื่อกี้โหดเกิน โอ้ยอเวนเจอร์ถือว่าโหดจริงๆครับแม่สามัคคีคือพลังครับมาดูฝั่งของกิโดล่ามั่งครับผมยังไงทหารโรมันลุมเข้าไปโอ้โหหมุนเป็นเบเบเลยครับ กิ้งเป็นลูกข่างยังไงโอ้สะบัดกระเด็นเลยครับสำหรับ ทหารโรมันครับจะไหวหรือเปล่าสู้คิงกิโดล่าครับมาดูกันนะผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งกว่ากันนะครับสำหรับอเวนเจอร์หรือคิงกิโดล่านะผมโอ้โหกระจายครับช็อตนี้เอาเรื่องกระจายครับโอ้โหพ่นพลังแล้วสำหรับคิงกิโดล่าพลังสายฟ้าครับเหลือทหารโรมันหนึ่งคนวิ่งเข้ามาโอ้โห โดนพ่นพลังใส่ครับตายครับ โหดจัดตอนนี้เหลือทหารโรมันคนสุดท้ายครับจะไหวหรือเปล่าครับฟันอยู่ที่ขาถึงโดนสายฟ้าตายไปแล้วหรือเปล่า ว้าโดนเตะ เรียบร้อยครับโหดเหมือนกันครับสำหรับคิงกิโดล่าครับสูสีอยู่ครับผม มามาเจอกันมิโนโทกับมังกรพ่นไฟมาก่อนครับช็อตนี้โอ้โห โหดจริงๆครับสำหรับอเวนเจอร์ครับพลังครบเครื่องแข็งแกร่งจริงๆครับยังไงครับฮักบัสเตอร์กับมังกรเตะได้ไปโอ้ยเตะทีเดียวมังกรตายครับเอาเรื่องจัดอืมแล้วแม่ก็ยิง beam ครับช็อตนี้ขว้างไปครับสำหรับเดอะฮัก เรียบร้อยครับเร็วโคตรครับสำหรับอเวนเจอร์ครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับฮีโร่ครับสุดแกร่งนั่นเองครับอืโอ้โหเดินเตะไม่ยั้งเลยขาใหญ่จะเดิน มาครับสำหรับคิงกิโดล่าได้เวลาโชว์พ่นไฟมาก่อนครับสำหรับมังกรไฟยังไงอุ้ยพลังสายฟ้ารุนแรงจัดๆครับ ตายเพียบครับ คิงกิโดล่านี่โหดจริงๆครับผมอือหือช็อตสองทีติดไปครับช็อตนี้ เอาเรื่องจัดๆยังไงครับสำหรับมิโนโทครับโดนพ่นพลังใส่ช็อตนี้ อุ้ยสะบัดทีตายเพียบเลยครับ โหดทั้งคู่ครับถ้าเจอกันนี่คงจะสูสีจัดครับผมแต่คิงกิโดล่ามีแค่ตัวเดียวแต่มีสามหัวสะบัดโอ้ตบกระจายครับเอาเรื่องโคตร เฮ้จริงครับสำหรับคิงกิโดล่าครับแข็งแกร่งสุดๆไปเลยครับ มามาเจอรอบต่อไปครับปีศาจครับมากับบอสปีศาจเหมือนกันครับผมอเวนเจอร์จะต่อกรได้หรือเปล่าครับสำหรับโกเลมระเบิดโอ้ยระเบิดกันกระจุยครับโหดจัดยังไงทอหนึ่งหนึ่งกับโอ้ยหนึ่งหนึ่งกับบอสครับทออุ้ยโดนแทงไปเลือดออกครับสำหรับทอครับยังไงเทพแห่งสายฟ้าต้านไหวหรือเปล่าอุ้ยจับเวียง โหดมากแล้วแมนตามมาอุ้ยโดนหวดไปต่อยไปครับตอนนี้ลุมเตะโอ้โหฮักบัสเตอร์ครับโหดจัดเตะเป็นเทควันโดเลยครับผม โหดมากยังไงครับทอหวดไปช็อตนี้อือมันก็ปล่อยพลังได้เรียบร้อยครับร่วงไปแล้วครับ โอ้โหโหดจริงๆครับสำหรับอเวนเจอร์ครับเร็วมากเอาละเอาเอาอะไรเนี่ยสไปเดอร์แมน <laughs> ยึกยักเป็นไรเนี่ยแปลกๆแล้วใส่ครับ มาครับสำหรับคิงกิโดล่ายังไงพ่นพลังมาก่อนจุดนี้ อโกเลมตายเพียบเลยครับระเบิดตัวเองแล้วยังไงครับสำหรับบอสอุ้ยอุ้ยกระเด็นบอสกระเด็นครับคิงกิโดล่าตัวใหญ่จริงครับผมช็อตนี้ครับลุมเข้าไปครับ โอ้แต่ค่อนข้างช้ากว่าอเวนเจอร์หรือเปล่าครับทำไมเบ่งพลังโอ้โหพูดว่าไปแล้วก็เบ่งเลยละกันครับพลังสายฟ้าผมพิกาชูอะ แม่สายฟ้าแสนโวโอ้ยเลือดสาดครับยังไง ตายหมดหรือเปล่าครับยังเหลือโกเลมอยู่ครับตัวสุดท้ายหรือเปล่าครับผม ตัวอื่นระเบิดทิ้งไปแล้วครับช็อตนี้ยังสู้อยู่โอ้เรียบร้อยครับระเบิดตัวตายไปแล้วครับ มาอเวนเจอร์เจอครับคิงกิโดล่าผมเปิดมาก่อนช็อตนี้ยิงไปครับปาของใส่เอาไปไหนแล้วคิงกิโดล่าโอ้บินอยู่ครับแต่เสียหลักตกลงมาครับยังไงครับอเวนเจอร์วิ่งเข้าไปโถมใส่แล้วกันช็อตนี้ลงเข้าไปครับใครเป็นฝ่ายชนะมาดูกันนะผมเป็นครั้งแรกครับที่อเวนเจอร์มาต่อกรกับไคจูครับ <laughs> คิงกิโดล่านั่นเองนะผมยังไง โดนพ่นพลังใส่ไปครับ บาดเจ็บอย่างหนักครับช็อตนี้ ฮักบัสเตอร์ก็ใส่อยู่ครับช็อตนี้อุ้ยโดนโอ้โห หกถึกมากครับสำหรับกัปตันอเมริกาครับโดนยิงเข้าไปเต็มๆแล้วแต่ยังรอดอยู่ สายฟ้ารอบตัวมาช็อตนี้ยังถึกอยู่ครับไหวอยู่ยังไงอุ้ยลุมยิงไปครับผมเอาเรื่องใจครับสำหรับฮักบัสเตอร์ทุกคนลุมเข้าไปยังไง โอ้โหสะบัดยังไงจะต่อกรได้หรือเปล่าครับ โดนหางฟาด <laughs> บินลอยไปเลยครับโอ้ยสกัดขาได้ครับเอาเรื่อง โคตรโหดเลยครับคิงกิโดล่าโอ้ครบเครื่องเหมือนกันครับผมยิง beam มาช็อตนี้ยังไงพลังสายฟ้าขั้นโหดโอ้ยถึกจัดครับ เอาเรื่องอยู่ ต่อยเตะต่อยไปครับช็อตนี้ไหวหรือเปล่าครับ โหดมาก ถึกมากครับสำหรับทั้งสองฝ่ายครับ อุ้ยโคตรเท่ยิงไปครับถึกอยู่ลุมไปครับเตะต่อยเตะต่อยกลางอากาศยังไงเหินฟ้า โหดสุดๆยิงไปครับนี่ก็ยิงรัวๆเลยครับสำหรับฮักบัสเตอร์ดูเหมือนคิงกิโดล่าจะโมโหแล้วยิงอะไรนักหนานี่ไงช็อตเลยคนเดียวเลยละกัน <laughs> ยิงอะไรนักหนาครับยิงคืนไปครับสำหรับ คิงกิโดล่าครับ ยังไงฟันเข้าไปไหวหรือเปล่าอุ้ยตวัดหางมาช็อตนี้อือหือแหวงจัดยังไงล้มกันหมดครับแปลกๆแล้วล้มกันหมดอย่างนี้ อุ้ยช็อตอยู่โหถึกมาก ยังไหวอยู่อเวนเจอร์สู้เขา ถ้าปราบไคจูไม่ได้โลกจะระเบิด <laughs> มาดูกันครับจะสามารถต่อกรได้หรือเปล่า กับคิงกิโดล่าครับหืมสไปเดอร์แมนก็ผิวเกินยิงไปครับช็อตนี้โอ้โหเท่จัดยังไงลุมยิงไปครับผม โอ้เรื่องจัด อุ้ยยังไงครับจะไหวหรือเปล่าครับ ต่อยไปหูฮักบัสเตอร์ต่อยเย็บซ้ายเย็บขวาอุ้ย ฮักเอาดาบมาจากไหนเมื่อกี้ <laughs> เอาดาบมาไล่ฟันครับ ยังไงครับหืมอุ้ยมันเหมือนมันเหนื่อยแล้วหรือเปล่าครับมีดาวลงไปเหมือนกันครับสำหรับคิงกิโดล่าครับเมื่อกี้ยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยบาคังแล้วบาคัง โหดมากอุ้ยโอ้โหกระจายเลยครับอุ้ย มีเลือดครับ ตายตายไปแล้วครับสำหรับใครอ่ะโอ้โหร่วงไปแล้วครับสำหรับสไปเดอร์แมนครับกับฮักบัสเตอร์ครับผมเอาเรื่องจัดครับสำหรับคิงกิโดล่าโหดมาก ร่วงไปสองแล้วครับจุดนี้อเวนเจอร์จะต่อกรได้หรือเปล่าวะแปลกๆอะ เสียทีมงานไปสองคนครับ โอ้โหเริ่มค่าไม่ค่อยจะดีหรือเปล่าเอาแล้วฮักลงไปฟื้นหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยเลือดออกครับสำหรับฮักครับ โอ้ร่วงไปอีกหนึ่งครับสำหรับอเวนเจอร์ครับตอนนี้เหลืออยู่แค่สามคนเท่านั้นครับผม อุ้ยโหดจริงๆครับคิงกิโดล่า สายฟ้าค่อนข้างจะรุนแรงจัดๆครับอือหือจะต่อกรได้หรือเปล่าอุ้ยเอาเรื่องอยู่ยังไง เอาเรื่องครับสำหรับไอรอนแมนครับส่วนฮักนี่ก็โอ้โหไม่ไหวครับน่าจะโดนเยอะเกินนะผม ยังไงครับต่อยอยู่ไอรอนแมนใส่เดียว ลุมไปลุมเข้าไปครับสู้เขา อุ้ยมันพ่นพลังมาอีกแล้วอเวนเจอร์จะไหวหรือเปล่า อุ้ยยิงเข้าไปลุมลุมลงไปสวยกัปตันอเมริกาโททุบไป โหดมาก อุ้ยหูสะบัดกระเด็นเลยครับสำหรับโท โอ้โหอุ้ยอุ้ยตายหรือเปล่าอุ้ยยังครับยังไม่ตายครับโอ้โหนึกว่าตายครับเมื่อกี้โอ้โหพ่นพลังไปช็อตนี้ โอ้ กระโดดจริงๆนี่ตายแน่นอนครับโคตรแรงเลยอะแบบโดนเต็มๆเลยเมื่อกี้อือ โหดมากครับสำหรับคิงกิโดล่าโอ้ยทอยังไงโอ้โหทอนี่น่าจะเอาเรื่องอยู่ครับต้านสายฟ้าได้ครับสำหรับทอครับเทพแห่งสายฟ้า อือหืออุ้ยโหกระเด็นไอรอนแมนครับกระเด็นกันเลยทีเดียวครับยังไง โอ้โห โหดจริงๆครับสำหรับคิงกิโดล่าครับโคตรถึกเดินมาแล้วครับยังไงทอจะไหวหรือเปล่า อือพลังสายฟ้ามาช็อตนี้ ปาโล่ไปครับสำหรับกัปตันอเมริกาครับเอาเรื่อง คอนทุบไปโอ้โหกับกัปตันอเมริกาเมาแล้ว <laughs> เมาเมาแล้วแปลกๆแล้วโอ้ยยิงใส่ทอไหมครับอืมมันเติมพลังให้ทอหรือเปล่าโอ้อะไรวะเนี่ยแปลกๆโอ้เจอสะท้อนกลับหรือเปล่าครับอืมยิงใส่ทอนี่เป็นเรื่องที่ผิดพลาดหรือเปล่าครับทอเป็นเทพสายฟ้านะครับจะต่อกรได้ยังไงครับอือสายฟ้าช็อตเข้าไปอุ้ย เอาเรื่องจัดยังไงอู้กระโดดทุบใส่ทอลุกขึ้นมา โอ้ยิงสายฟ้าไปอุ้ยต้านไว้อือถึกมาก ทอที่ชอบเลยพลังสายฟ้าเหมือนเติมพลังให้หรือเปล่าครับจุดนี้โหดโคตรโอ้โหยิงไปสองทีครับแต่เข้าทอคนเดียวผมไปสายล่อฟ้าไปแล้ว ช็อกครับยังไงแปลกๆอือ ดูท่าจะเริ่ม save สำหรับคิงกิโดล่าอู้ตายไปแล้วครับโอ้โห เรียบร้อยครับคิงกิโดล่าครับ โอ้เป็นอเวนเจอร์ที่ชนะไปครับผมสูญเสียสหายไปสามคนครับนี่ครับสไปเดอร์แมนครับ <laughs> ไปก่อนเลยครับผมตามด้วยฮักบัสเตอร์ครับอื ขาขาดกันเลยทีเดียวครับ เลือดกระจายเลยครับผม แล้วก็ที่ตามมาติดๆก็เดอะฮักครับผม <laughs> ตัวบิดเลยทีเดียวครับอ่าก็ถือว่าเป็นอเวนเจอร์ครับที่ได้รับชัยชนะไปในครั้งนี้ครับผมแม่เหลืออยู่สามคนเท่านั้นครับ เอาเรื่องกันจัด King Ghidorah ก็เอาเรื่องครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด like กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าจะเป็นอะไร ติดตามรอเลยครับผม แล้วเจอกัน See you นะครับ